Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shoot tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถเข้าใหม่ประจำวันของเอกออโต้คาร์กันนะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาไปชมรถ Honda New Jazz 1.5 i-VTEC เกียร์ออโต้ปี 2009 ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยนะคะ มาพบกับรถเก๋งอีโก้คาร์ทรงแฮชแบ็ก Honda New Jazz สีฟ้าสวยๆกันเลยค่ะ กระจังหน้าโลโก้โครเมียม ไฟส่องสว่างคู่หน้าสว่างสว่างใสๆ คันนี้แถมแม็กใหม่ยางใหม่ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้ยาวๆทั้ง 4 เส้น ไฟเลี้ยวติดข้างตัวรถ มาพร้อมกับกันสาดแท้และฟิล์มดำรอบคัน ด้านท้ายสวยหรู แต่งสปอยเลอร์เท่ๆ ไฟท้ายสว่างสว่างสวยๆ และเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง 2 จุด ห้องสัมภาระกว้างขวาง บรรจุของสัมภาระได้เยอะ เบาะสามารถพับได้ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ภายในเบาะผ้าสีดำใหม่ๆ สะอาดๆ ทรงสปอร์ต โอบรับสรีระได้เป็นอย่างดี พวงมาลัย power เครื่องเล่น DVD CD MP3 เกียร์ออโต้ขับขี่สะดวกสบาย ปุ่ม Push Start รองรับระบบไฟฟ้ารอบคัน เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี สภาพใหม่ๆเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมใดๆแน่นอนค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ รถสวยถูกใจใช่ไหมคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เพจของเราได้เลยนะคะ ที่เอออโต้คาร์พัฒนานิคมลพบุรีเอออโต้คาร์สระบุรี และเอออโต้คาร์สาขาเมืองลพบุรีนะคะ และอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของเอออโต้คาร์รถมือสองกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ